คุณเคยปรารถนาอะไรบางอย่าง จนถึงขั้นยอมทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มาไหมครับ เคยคิดไหมว่าถ้าพรทุกข้อที่คุณขอเป็นจริง มันจะต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสุดหลอน ที่จะทำให้คุณไม่กล้าขอพรสิ่งใดอีกต่อไป เรื่องราวของนนท์ ชายหนุ่มผู้สิ้นหวัง ที่บังเอิญไปพบกับตะกรุดเก่าแก่ในศาลร้าง ตะกรุดที่เล่าขานกันว่าสามารถดลบันดาลทุกความปรารถนาให้เป็นจริงได้ แต่ทุกครั้งที่พรเป็นจริง ชีวิตของคนรอบข้าง ของเขาต้องกลับสังเวย คุณพร้อมจะฟังเรื่องราวสุดขนลุกนี้ไปกับผมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว มาฟังกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่ขนลุกขนชัน เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่บันดาลความปรารถนาได้จริง แต่ทุกสิ่ง ล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับนนท์ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชีวิตกำลังถึงจุดตกต่ำที่สุด นนท์เป็นพนักงานบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง เขาทำงานหนักแต่ดูเหมือนโชคจะไม่เคยเข้าข้างเขาเลย เงินเดือนไม่พอใช้หนำซ้ำแฟนสาวที่คบกันมานาน ก็ยังมาบอกเลิกไปคบกับเพื่อนสนิทของเขาเอง ทุกอย่างถาโถมเข้ามาจนนนท์รู้สึกเหมือนติดอยู่ในก้นบึ้งของความสิ้นหวัง วันหนึ่งขณะที่นนท์กำลังเดินเหม่อลอยกลับบ้าน ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม ลมกรรโชกแรงผิดปกติ ฝนเริ่มปล่อยลงมา เขาตัดสินใจหลบฝนที่ศาลร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ท้ายซอยมานานแล้ว ศาลแห่งนี้เป็นที่เลื่องลือถึงความเฮี้ยน ไม่มีใครกล้าเฉียดกลายเข้ามาใกล้หลังพระอาทิตย์ตกดิน ในความมืดสลัว นนท์กวาดสายตาไปรอบๆ สิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขาคือ หีบไม้เก่าๆ ที่วางอยู่มุมหนึ่งของศาล มันดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ฝุ่นหนาเตอะปกคลุมไปทั่ว แต่กระนั้นนนท์ก็ยังรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ชักนำให้เขาก้าวเข้าไปใกล้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเปิดหีบอย่างช้าๆ ภายในหีบมีเพียง ตะกรุดเก่าๆเส้นหนึ่ง ตะกรุดนั้นพันด้วยด้ายสีแดง ดูเก่าแก่จนเนื้อโลหะขึ้นสนิมเคลอะ มีร่องรอยการใช้งานมาอย่างยาวนาน นนท์หยิบมันขึ้นมาถือในมือ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงคลื่นพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตะกรุดอย่างรุนแรง ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความน่ากลัว แต่มันคือพลังอำนาจที่ดึงดูดใจอย่างประหลาด เขาตัดสินใจเก็บตะกรุดนั้นกลับบ้านไปด้วย คืนนั้นนนท์นอนไม่หลับ เขายังคงคิดถึงตะกรุดที่เก็บมาได้ เขาหยิบมันขึ้นมามองอีกครั้ง ในใจพลันคิดขึ้นมาว่า ถ้าตะกรุดนี้มีพลังจริง ฉันอยากได้งานที่ดีกว่านี้ เงินเดือนเยอะๆ และอยากให้แฟนเก่ากลับมา เขาพูดประโยคนั้นออกไปเบาๆ ราวกับพึมพำกับตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องน่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น นนท์ได้รับโทรศัพท์จากบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ที่เขาเคยไปสมัครงานไว้เมื่อนานมาแล้ว พวกเขาเสนอตำแหน่งงานที่สูงกว่าเดิมมาก แถมเงินเดือนก็มากกว่าที่เขาเคยได้ถึง3 เท่า นนท์แทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาตื่นเต้นดีใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากนั้นไม่นาน แฟนเก่าของนนท์ก็กลับมา เธอมาขอคืนดี พร้อมกับบอกว่าคิดถึงเขามาก นนท์รู้สึกเหมือนตัวเองได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาในชีวิต ความสุขพลุ่งพล่านจนลืมไปว่า เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน นนท์เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เขาเริ่มฝันร้ายทุกคืน ในฝันเขามักจะเห็นเงาตะคุ่ม รูปร่างบิดเบี้ยว ติดตามเขาไปทุกที่ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่ใช่เสียงคน มักจะดังขึ้นในห้องของเขาตอนกลางดึก บางครั้งเขาได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักแผ่วๆดังมาจากมุมมืด ตอนแรกนนท์คิดว่าตัวเองคงจะเครียดและคิดไปเอง แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่ง แม่ของนนท์ซึ่งไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อน ก็ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน หมอบอกว่าหาสาเหตุไม่ได้ อาการทรุดลงเรื่อยๆอย่างน่าใจหาย นนท์รู้สึกผิดปกติ เขาจำได้ว่าแม่เคยเตือนเขาเสมอเรื่องของขลัง ของอาถรรพ์และความเชื่อเรื่องกรรม ไม่นานหลังจากนั้น เพื่อนสนิทที่เคยแย่งแฟนเขาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันอย่างน่าประหลาดใจ นนท์เริ่มรู้สึกหวาดระแวง เขาเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่เขาปรารถนาอะไรแล้ว มันเป็นจริง สิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเขาเสมอ ความรู้สึกเย็นวาบเริ่มเกาะกุมหัวใจ เขาเริ่มเชื่อแล้วว่า ตะกรุดที่เขาได้มาไม่ได้ให้เขาฟรี แต่มันกำลังเรียกเก็บบางสิ่งเป็นค่าตอบแทน นนท์เริ่มค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับตะกรุดเก่า เขาไปหาหลวงตาที่วัดใกล้บ้าน หลวงตาผู้ชราภาพมองตะกรุดในมือของนนท์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและกังวล โยม ตะกรุดนี้ไม่ใช่ตะกรุดธรรมดา มันถูกสร้างขึ้นด้วยมนต์ดำ ที่แลกมาด้วยชีวิตของคนบูชายัญ เพื่อความปรารถนาที่มืดบอด ตะกรุดนี้จะดลบันดาลสิ่งที่โยมต้องการทุกครั้ง ที่โยมได้อะไรไป มันจะเอาบางสิ่งจากคนรอบข้างโยมกลับคืนไป ยิ่งโยมปรารถนามากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งต้องการชีวิตมากเท่านั้น หลวงตาอธิบายด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่กังวาน นนท์รู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ สิ่งที่เขาได้รับมาคือความสุขจอมปลอมที่แลกมาด้วยชีวิตของคนที่เขารักและคนรอบข้าง เขาอยากจะทิ้งมันไปให้พ้นตัว แต่หลวงตาบอกว่าการกำจัดตะกรุดที่ลงอาคมระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะวิญญาณที่ถูกสังเวยอยู่ในนั้น จะตามอาฆาตผู้ที่ครอบครองและพยายามจะทำลายมัน นนท์พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดตะกรุด เขาไปปรึกษาหมอผีหลายคน แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องตะกรุดนั้นเลย บางคนถึงกับปฏิเสธตั้งแต่เห็นหน้าตะกรุด คืนหนึ่ง นนท์ตัดสินใจโยนตะกรุดทิ้งลงในแม่น้ำ แต่ไม่นานนัก เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนจากในน้ำ ร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ลอยขึ้นมาอย่างน่าสยดสยอง ใบหน้าบิดเบี้ยว ดวงตาเบิกโพลง มองมาที่เขาพร้อมกับหัวเราะด้วยเสียงแหบพล่า นนท์วิ่งหนีสุดชีวิต แต่เงาของหญิงสาวนั้นก็ยังคงติดตามเขาไม่ห่าง เสียงหัวเราะยังก้องอยู่ในหู นนท์รู้แล้วว่าเขาไม่มีทางหนีพ้นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตะกรุด เขากลับมาบ้านด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ตะกรุดเส้นนั้นกลับมาวางอยู่บนหัวเตียงของเขาอย่างเป็นปริศนา ในคืนสุดท้าย นนท์นั่งเหม่อมองตะกรุดในมือของเขา แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้อง เห็นเงาตะคุ่มจำนวนมาก ยืนอยู่รอบเตียงของเขา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่ต้องชดใช้ นนท์หลับตาลง ภาพชีวิตของเขาที่ผ่านมาผุดขึ้นมาในหัว เขานึกถึงใบหน้าของแม่ที่ป่วยหนัก ใบหน้าของเพื่อนที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า เขาตระหนักว่าความปรารถนาของเขาได้นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมมากมาย เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานของนนท์ที่ติดต่อเขาไม่ได้หลายวัน ตัดสินใจมาหาเขาที่บ้าน เมื่อเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ร่างของนนท์ที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ใบหน้าซีดเซียว ร่างกายซูบผอม เหมือนคนที่ถูกดูดพลังชีวิตไปจนหมดสิ้น และข้างกายของเขานั้นมีเพียงตะกรุดเก่าๆเส้นหนึ่ง วางอยู่บนฝ่ามือของนนท์อย่างสงบนิ่ง ราวกับมันกำลังรอคอยเหยื่อรายต่อไป นี่แหละครับทุกคน เรื่องราวของนนท์และตะกรุดอาถรรพ์ ทุกสิ่งที่เราปรารถนาอาจมีราคาที่มองไม่เห็น แต่บางครั้งราคานั้นอาจสูงเกินกว่าที่เราจะรับไหว และบางครั้งการไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการอาจจะเป็นโชคดีที่สุดแล้วก็เป็นได้